สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ อาเวราโหนตุอาพยาปะชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและ กันเลย
ขอบคุณครับ โชคชัยขอบคุณครับ โชคชัยขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆ
ปาเจ ราจริยาโห ติ คุณัตตรา นุสา สกา
ไปย่ามานี่
กาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้
ไหวสิลูกเดี๋ยวหนูไปสะดุดขาเดี๋ยว
จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชาบอก
เต้นไปก่อนเต้นไปก่อน
เป็นสิ่งมีครู จึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย มีครูชี้นำทางใจ จึงทำให้สิ่งมีวันนี้ แสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักสิ่งทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จะชอบเขียนคุณความดี จะมี ชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตน เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ครูเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจไปยืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจไปยืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
เก่งทุกคนเลยนะคะลูกนักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดนิ่ง วันนี้เป็นวันไหว้ครูนะคะลูก